สวัสดีครับผมวันนี้จะมารีวิว R15 ปี สองพันสิบแปด นะครับ รีวิวเสียงท่อ ไปเปลี่ยนท่อมาครับ เป็นท่อ Sonic ก็จะประมาณนี้นะครับ รูปทรง ท่อของสปอร์ตครับ สปอร์ต มีหม้อออกคอพร้อมครับ จะมาแปลงตรงนี้นิดหน่อยครับ เป็นข้อสุบ เดี๋ยวมาฟังลองฟังเสียงเลยนะครับ นี่รอบเดินเบาก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ